สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับ สมุนไพรอีกแล้วจ้า อันนี้คือเปาะหอม คือผักตูบหมู ภาษาอีสานเนาะค่ะ ภาษาถิ่นของภาคอื่นๆเพิ่นก็จะเรียกแตกต่างกันไป แต่อันนี้ภาคอีสานมันจะเอิ้นผักตูบหมู ภาษากลางก็จะเอิ้นเปาะหอมจ้ะ เปราะหอม เป็นเป็นสมุนไพรสิมีสรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยจ้ะพี่น้องจ้า นำมาเล่าไม่หมด แต่ก็จะเล่าให้ฟัง พ่อข่าวๆจ้ะ เป็นว่าเป็น สมุนไพรที่ มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงธาตุ เฮ็ดให้เจริญอาหาร แก้เอ่อ ตัวร้อน แก้ไข้ แก้เสมหะ แล้วก็เป็นยาขับเลือดเน่าเสียของสตรีจ้ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ว่าคลอดลูกใหม่หรือว่าผู้ที่ประจำเดือนมักปวดท้องบ่อยๆเนาะจ้ะ ก็สิใส่ ว่านนี่ละจ้ะว่านตูบหมูบหรือผักตูบหมูบนี่เอาหัวหรือรากเหง้าของเพิ่นนี่มาต้มกินจ้ะ จะเฮ็ดให้ขับเลือดเสียออกมาเลือดที่ว่าอาจจะเป็นก้อนเป็นหยังเนาะสำหรับสตรีผู้ที่ว่ามักปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆนะจ้ะสามารถใช้ได้ แล้วก็เฮ็ดให้ รักษาเกี่ยวกับ โรคตา แก้ตาอักเสบตาแฉะ แก้อาการไอขับเสมหะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ขับเลือดและก็ หนองให้ คือแก้ฝีหนองนะจ๊ะ แก้กากเกลื้อน แก้ลมพิษ รักษาบาดแผลอีกนำด้วยจ้ะ สรรพคุณมากจริงๆ แล้วก็ใส่เป็นกายาแก้ร้อนในกระหายน้ำนำจ้ะ สำหรับพื้นที่เพิ่นขึ้นเนาะขึ้นอยู่ทั่วไปไปนำป่าไปหม่องใดก็เห็นเพิ่นขึ้น สบโลบเสบเรียบอยู่ ดอกเพิ่นก็ สวยงามตาอ่อนซ้อนจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับเปาะหอมสรรพคุณเพิ่นก็มากมายถ้าพี่น้องจะใส่ก็ ต้องปรึกษาผู้รู้ก่อนเด้อจ้ะเพราะสมุนไพรบางชนิดก็บ่ถือกับ บางคนเนาะอาจจะใส่ไปแล้วหาดให้มีอาการ คือแพ้ก็ได้จ้ะ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้เป็นอย่างดีปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ ปรึกษาผู้รู้หมอประจำบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝาก พี่น้องคือเก่าจ้ะมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ